การทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลอย่างนี้น่ารักนะฮะไม่ไปขี่รถเครื่องแว้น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 ไม่ดีนะมาทำบุญอย่างนี้ดีใช่ไหมลอง ใช่ไหมลอง
สวีดัสสวัสดีครับ
ไม่คุยกับผมเลยอะ
วันนี้เรา มาร่วมลอยกระทงกันครับที่
โอ้ ย
วัดเขาดินนะครับ
อ๋อห่อหมกมั่งก็ได้เนาะ
ห้วยกะปิอำเภอเมืองชลบุรีครับ
เอาตอนนี้ จะเลิกงานแล้วลืมหลวงพี่เนนเลยอ่ะ
เดี๋ยวพาชมนะครับบรรยากาศ
หลวงพี่เนนนี่ไม่ แน่นอนจริงๆนะท่านเอาไปเชื่อหนูลองเอาแบงค์หย่อนลงไปในนี้เดี๋ยวหลวงพี่เนนจะให้พรนะสวัสดีครับ
ลอยเต็มเลย
โอ้ยนี่ไอ้ตะครีมร้าน
ลอยกระทงที่วัดเขาดินเนาะ
น้องบี
วัดเขาดิน
น้องบีขายอะไรมั้งลูกวันนี้
จัดกี่วันครับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งใช่ไหม
ไอติมหลอดกับไส้กรอกแล้วไส้กรอกหมดยังลูก
วันนี้ ไม่วันนี้วันสุดท้ายเหรอ เอาเมื่อคืนแล้ววันหนึ่งเหรอ
ใกล้หมดแล้วเอาไปช่วยซื้อไส้กรอกร้านน้องบีหน่อยเร็วเอาช่วยกันหน่อยเอาไอ้ตะครีมหลอดมาแล้ว
วันนี้สุดท้ายใช่ไหม
มาแล้วแก้วสังฆา เอาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ทานแล้วก็ขอให้ร้านค้าของน้องบีนั้นได้ขายดีมีกำไรมีเงินเจ็บมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่ จน นี่
อันนี้เป็นสไลเดอร์นะครับสไลเดอร์
ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขอให้ขายดีมีกำไรมีเงินใช้ นะร่ำรวยร่ำรวยเอ้าหวัดดี จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้านักบุญมาแต่ทีหลังยังทันนะเขาบอกว่ามาช้าดีฝ่าไม่มา ฉะนั้นลู
สไลเดอร์สไลเดอร์
กชายลูกสาวมาช้าไม่เป็นไรลูกไม่ผิดนะ
ลอยแบบไฮเทคไปเลยนะครับ
หนูมาช้านิดนึงก็ไม่ผิดเนาะ ขึ้นไปลอยกระทงเดี๋ยวมาอย่าลืมละถ้าป่าไฟฟ้าก็มีแค่นี้มันจะเต็มไหม คนละ20 บาท20 บาทเนาะเรามาร่วมกันทำบุญสุนทรทานกันเนาะช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มาช่วยกันติดช่วยกันต่อนะแม่มาแต่ลูกแม่จ๋า แม่จะทำบุญอีก 100ใช่ไหมแม่
มาแล้วครับ
ชื่นใจชื่นใจ แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเห็นคุณแม่เดินตรงดิ่งมาที่ป่าไฟฟ้าเราก็ชื่นใจ เพราะแม่จากไปผมก็ยังคิดถึงแม่นา
ลอยแบบไฮเทคนะครับ
ยังไงก็มาช่วยกันช่วยกันต่อวันนี้
สไลเดอร์สไลเดอร์
โอ้ยมีนกเกาะไหลมาสวยด้วยลูก อย่าให้มันหลุดนะหลุดมันขึ้นต้นไม้เอาไม่ได้นะเอาวันดีจ้าวันดีครับคุณแม่จ๋าวันนี้แต่งตัวสวยนะแม่ ตั้งใจมาลอยกระทงนะแม่เนาะเดี๋ยวแม่มาทำบุญตรงนี้นะแม่นาขึ้นไปลอยกระทงก่อนเนาะ หลานสาวคนเก่งหลานสาวคนเก่งเอ้าวันดี เอามาบูชาพระไตรแล้วลูก
ลอยกระทงลอยกระทง
อะไร ขน อีกแล้ว มันก็ไม่มีอะไรนะยิ่งดึกก็ยิ่งเล่นกันนั่นแหละ
อันนี้ลอยแบบไฮเทคนะครับลอยแบบไฮเทค
ใจที่เห็นพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจบุญมากันอย่างนี้น่าปลื้มใจนะครับนะ
ที่วัดนี้เขาทำแบบไฮเทคครับ
เรามีโอกาสมีเวลา การทำบุญเราไม่เลือกเวลานะครับเราสะดวกตอนไหนมาทำตอนนั้น วันนี้ยังไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร นะครับพรุ่งนี้เรายังมีโอกาสคืนนี้เรายังมีโอกาสเพราะเราจะมีโอกาสได้ทั้งปีที่เรา
นี่ก็องค์พระนะครับสาธุ ที่วัดนี้ก็
มีชีวิตอยู่ ฉะนั้นวันนี้ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรถ้าสะดวกแล้วให้ขอกราบเรียนเชิญกันเลยศรัทธาเนาะบรรดาสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนั้นเดินทางเข้าสู่เทียนสถานทำบุญ
จะอยู่บนเนิน อันนี้เด็กๆกำลัง
วันนี้
จุดเทียนนะครับ
ช่วยช่วยกันติดช่วยกันต่อนะพระป่า
อ้าวกระทงค่อยไปไหนเนี่ย
มหากุศลนะครับนะพระป่าไฟฟ้า
กระทงค่อยหลงทางมาแล้วเหรอ
วันนี้
ที่จะแลกเหรียญนะแลกเหรียญทำบุญพระประจำวันนะด้านหลังพระประจำวันองค์แรกนะครับ
ก็ขอให้หนู
ปางถวายเนตรนะครับปางประจำวันอาทิตย์นะด้านหลังจะมี จุดสำหรับแลกเหรียญอยู่
ลอยกระทงไปด้วยกระทำบุญไปด้วยปะ
เห็นมีคนสวยๆสองสามคนนั่งอยู่นะครับ
พระ อยู่ และก็สร้างบุญสร้างกุศลอย่างนี้
ไว้
ก็
คนหลายคนหลายเห็นบ่
นะครับ
เราเขาเห็นแล้วเขาว่า
เพื่อ
เดี๋ยว
มาใส่
จะน้อยจะพาลงไปเบิ้งหมองกระทงลงไป
ช่วย
จะไปอยู่บ้านไหน
ลูกหลานไทยน่ารักน่ารักโอ้ยชื่นใจ นะครับนี่เห็นเด็กๆแล้วมันชื่น
สไลเดอร์สไลเดอร์
เป็นลูกหลานเราก็จะชื่นใจไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสแล้ววันนี้จ้าสี่ท่านสี่คน แล้วกระทงขาดไปเลยนะลูก ไม่เป็นไรของอากำลังไงอยู่ตรงนั้นนะ ยังได้ยังทันอยู่นะครับ
สไลเดอร์สไลเดอร์ครับ
ไม่มีกระทงก็ไปที่ร้าน
วันนี้ลอยที่อำเภอเมือง
เดินตรง
ชลบุรีวัดเขาดินนะครับ
แล้วกระทงสไลเดอร์เนี่ยมันต้องขึ้นยอดเขานะ ไม่ใช่ไปลอยในสระอย่างนี้มันไม่
ถือกล้องให้เราเบิ้งแน่เราอยากเบิ้งบรรยากาศ
มันต้องขึ้นยอดเขา อธิษฐานให้ดีปล่อยกระทงขึ้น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  มันต้องเป็นอย่างนั้น นะครับฉะนั้นให้เขากลับเรียนเชิญ
สาธุครับ FC ช่องธานินกาแฟสะเดิดนะครับ
จุดธูป
วันลอยกระทงนะครับ
จุดธูปต่อเทียน
ปีนี้ก็
นะ
ขอให้พรอวยชัย
และพี่น้อง
ให้ FC ที่น่ารักแล้วก็
ไปภูเขาเพชรกูลแล
FC ที่กำลังจะติด้ตามนะครับช่องธานินกาแฟสะเดิด
ว เขาเชิญวัดเขาดินตอนนี้
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จัดเตรียมผ้าแดง
ธานินกาแฟสะเดิดนะครับ พรใดอันประเสริฐพรใดอันเลิศขอให้เกิดแก่
เอาไว้ให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ผูกผ้าแดง
FC ทุกท่านที่น่ารักเฮงๆรวยๆปังๆ
ตามแต่
คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
หลังจากที่ลอยกระทงแล้วนะครับให้แวะนมัสการรอยพระพุทธบาทด้านในนะครับ
นะครับผมสาธุนะครับเจ้า แม่ธรณีนะครับ ฝาก
นะโดยนำผ้าแดงนะเขียนชื่อ
โอ้ลืมครับ
ใส่เชื่อ
เขียนนามสกุล
ที่คณะกรรมการได้จัดเอาไว้
นะครับของตัวเราเองแล้วก็
ลืมมันดิแก
ฐานกัน
ของ
นี่ใส่แล้วนะ
ไว้ดี
คนที่เรา
นะไม่ต้องไปห่วง
เคารพรัก
อยู่แล้ว
ของผู้เฒ่าที่แม่เราฝากมาแกใส่แล้วนะ
คนที่เรารัก นะครับ
เขาดีที่บอก
แล้วนำไปอธิษฐานที่รอยพระพุทธบาทนะครับแล้ว
ได้กระทงกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
นำกลับมานะ
ปล่อยความไม่ดีไม่ร้ายออกไปนะครับ
ผูกไว้ทาง
ปีนี้ลอยกระทง
นะด้านซ้ายด้านขวา
มีความสุขอะไร
นะครับเป็นจุด ที่ มีผู้ผูกไว้แล้วนะครับ
ที่บอกการทำบุญไม่มีใครบังคับ
และในการเข้าอธิษฐานอ้างถึงผลบุญผลกุศลนะที่เราได้ประกอบขึ้น
และไม่ผิดนะเราจะทำบุญเนี่ยไม่ผิด เราไม่มีใคร
จับมือ
นะได้ทำมาในอดีตก็ดีในปัจจุบันก็ดี
เรียกอะไร พุทธังเอาสตังค์ใส่ตู้ธรรมังเอาส
เอา
นะครับ
ตังค์ใส่ตู้
เป็น
หลวงพ่อก็อยู่ทุบตู้เอาสตังค์ไม่เห็นว่าผิดนะครับเราไม่ผิดแต่เราไม่ทุบตู้
ผลให้เรา เป็นผลหนุนนำเราให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ไม่ผิดทำบุญไม่ผิดนะครับ ในนี้เขากลับเรียนเชิญได้เลยนะ
ตามคำอธิษฐานตามความปรารถนาของเราเลยนะครับรอยพระพุทธบาทอยู่ด้านในนะครับนมัสการ
เนาะ โอ้ยพอคุณแม่คุณแม่ทุกคนมา ชุดนี้ชุดใหญ่เล
นะโดยนำผ้าแพรสีแดงซึ่งเราได้จัดไว้นะครับ
ย โอ้ยขอให้โชคดี
ผ้าแพรสีแดงนี้สามารถทำบุญได้นะตามกำลังทรัพย์
มีความสุขขอให้ตังค์ในเป๋า ตังค์ในเป๋ามาทำบุญกันเร็ว
นะตามกำลังที่ท่านศรัทธานะครับ
มาทำบุญตรงนี้เลยมาทำบุญนะใครจะมีก็เจ้าค่ะ
แล้วนำไปเขียนชื่อ และนำไปบูชาที่
ใส่เลย100 100 100 บาทเขาประกาศดังๆให้ญาติโยมนั้น
รอยพระพุทธบาทอธิษฐาน แล้วนำมาผูกซ้ายขวานะครับคนที่จะทำบุญแลกเหรียญ
ได้มีโอกาสได้ทำบุญสะสมบุญกันตอนนี
พระประจำวันนะครับมาที่จุดแลกเหรียญได้เลยนะครับ
้ เอา พระป่าลอยฟ้าเต็มแล
จุดแลกเหรียญ้นั้นจะอยู่
ว
ไปแล้วความไม่ดีไปแล้ว
หลังพระประจำวัน
เต็มยังเหลืออีก
นะตรงปาก
มี
ประมาณ
ทางบริเวณทางเข้านะครับด้านในเข้ามาเล็กน้อย
แต่โชคแต่ชัยจะเข้ามานะครับ
9 ซองเอาเหลือ9ซองสุดท้ายแล้วเยอะ
เป็นจุดให้ท่าน นะแลกเหรียญ นะครับเพื่อใส่บาตรนะครับ
เลขผมด้วยนะ เลข9เนี่ย9 ซอง
ความไม่ดีไม่ร้ายออกไปหมดแล้วนะครับนี่คือพระประจ
พระประจำวัน ใส่ได้ให้ครบทั้ง 7 วันนะครับถ้าแลกไปแล้วใส่ไม่หมดให้กลับมานะครับใส่ที่พระประจำวันเรานะครับ
ซองใช้มาจาก 9 ซอง
ำ
วันอาทิตย์องค์แรกเป็นพระปางถวายเนตรนะครับท่านจะยืนมองดวงอาทิตย์ในยามเช้านะครับ
นี้ก็ทำบุญกันเลย
สาธุครับสาธุครับ
องค์ที่สองเป็นพระประจำวันจันทร์นะครับเป็นพระปางห้ามญาติ
อะไร กระทงหมดแล้วเหลือ
องค์ที่สามเป็นพระประจำวันอังคารนะครับเป็นปางสายญาติปางสายญาติ
สวัสดีจ้า
เป็นพระที่นอนเป็นพระประจำวันอังคารนะครับไม่ใช่ปางปรินิพพานนะครับ
น้องภูมิน้องภูมิแล้วน้องการ์ตูนเราอยู่ตรงไหนอ่ะ
เพราะว่าโดยปกติคนจะเชื่อว่าพระปางสายญาตินั้นเป็นปางปรินิพพานปางปรินิพพานมือจะตกนะครับพระหัตถ์
อยู่ตรงไหน อ๋ออยู่กับลุงนี่เนาะ น้องภูมิน้องการ์ตูนรออยู่ตรงนี้
นี่องค์นี้อะไรครับ
จะตก
เรากองในการนี้ไม่มหาชนเล
อันนี้วันพุธครับปางอุ้มบาทครับนะครับ
ยเอาจบข่าว
คนที่เกิดวันพุธจะมีอยู่มีกินนะ เพราะว่าท่านอุ้มบาตรนะ
ไอ้ที่ให้ผมพูดนะผมแห่จะไม่แค่อะไร
นี่วันพฤหัสใช่ไหมครับ
ผมทำเครื่องเสียงโอ้โหจะไม่ดี
ครับพฤหัสปางสมาธิครับวันศุกร์ปางลำพึง
บางครั้งก็ร้องผ่านบางครั้งก็อย่างนี้แห่
วันเสาร์ปางนาคปรก แล้วก็มีวันพุธกลางคืนวันพุธกลางคืนนั้นเขาเรียกปางพระราหูเป็นปางป่าเลไลซึ่งไม่ได้อยู่ด้านบนนะครับ
แต่เขาด่าเราได้ดีนะ คนหูตึงนี่มันแปลก นะฮะ พอพูดอะไรไม่ค่อยได้ยินเดี๋ยวเขาด่า
ปางป่าเลไลอยู่ด้านล่างนะครับ จะมี
เป็นเนี่ยนะ
ลิงและช้าง
แล้วเขาก็พูดซะเร็วไอ้เราก็ไม่ได้ยินเสียงแว่ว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 ไม่แท้
สาธุสาธุครับ
บางครั้งเขาก็หาว่าเรากวนเขาแต่ไม่ใช่เขาหูเราไม่ดีจริงๆเพราะว่า
ผม เกิดวันพฤหัสนะครับ FC สาธุสาธุครับ
อายุ 64นี่มันหย่อนไปหมดแเลย ร่างกายเราได้หย่อนหมดเลยมันตึงอยู่เท้าเดียวอย่างเดียว
สาธุครับสาธุครับ
ปางพระประจำวันก็เป็นโดยสมมุตินะครับในพุทธอิริยาบถ
โอ้โห หูตึงจริง
ทำบุญครับทำบุญครับ
ต่างๆกันนะครับ
วันนี้วันลอยกระทงนะครับ
มีความหมาย
ๆขายของจริ
ไปต่างๆกัน
ง มาทำบุญ
ครับ
แล้วสำหรับท่านที่ป่วยเป็น
พระป่าลอยฟ้ากันที
บุญกุศลใดที่ทำไปก็ขอให้ FC
โรคภัยไข้เจ็บมีพระปาง
ใจ
นะครับ
พิเศษอยู่ปางหนึ่งที่สามารถอธิษฐาน
ชื่นใจ และท่านที่อยู่ด้านบนนะไม่
ไหนครับ
ให้หายเจ็บหายป่วยได้คือพระปางหน้าปกครับ
เอากระทงไปปล่อยแล้วอย่าปล่อยเลยนะ
ตรงไหนครับ
เดินกลับมาทางนี้นะเจ้าขามาถึง
ตรงหลัง
อ๋อ
พระ
พระปางหน้าปกเป็นปางที่สามารถอธิษฐานให้หายเจ็บหายป่วยได้
นี่เหรอครับ
นะโดยผมเองเนี่ยเป็นหมอแล้วก็สามารถผมก็พก
บอกเลยเก้าของ ที่ไหนมาเนี่ย
พระปางหน้าปกอยู่เป็นประจำเหมือนกันนะเป็นพระประจำตัวอย่างหนึ่งนะ
มันหมอนท้องเล็กมันล้อมาอีกสองเส้นทีละหลังล่ะ
ผมเกิดวันอังคารแต่พก พระปางหน้าปก
ไม่ยากไม่ยากมาช่วยกันลูก
ผมเกิดวันพฤหัส
วันพฤหัสปางสมาธิครับ
ถ้าพระป่าไฟฟ้าไม่เต็มตรงนี้ไม่
อ๋อปางสมาธิ
นะเข้านิโรธ
อดไม่ได้กลับบ้านช่วยกันหน่อยลูกโอ้
ครับ
ยสวัสดีจ้า
เรา
วันพฤหัสเป็นวันครูนะ
นี่เขาเลือกว่าเชือก
วันครูนี่จะค่อนข้างแรง
รอดตายแล้วรอดตายแล้วเหลืออีกไม่สีทองแล้วมา
นะครับ
เอาช่วยกันหน่อยเข้าวันนี้ไม่เต็มตรงนี้ก็คงไม่ให้กลับบ้าน
วันอาทิตย์เนี่ยท่านจะยืนเพ่งดวงอาทิตย์ตอนเช้าเพ่ง
นะ เหลือสองวันแล้วเนี่ย
เพื่อจะไปโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายที่จะ
ที่พระป่าไฟฟ้าให้เต็มตรงนี้แล้วผมจะได้กลับบ้านน่าสงสารผม
สำเร็จได้นะสำเร็จมรรคผล นะท่านก็จะ
แล้วท่านจะได้บุญผมก็ได้กลับบ้าน
ยืนเพ่งมองอธิษฐานว่าผู้ใดหนอ
ผมก็ทำแบบ ไปวานสร้างบุญสร้างกุศล
จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะมีวาสนา
ท่านได้บุญผมก็ได้กลับมาทันที ถ้าไม่เต็มตรงนี้
ท่านก็จะเสด็จไปโปรดนะครับ
ทำไมผมกลับแน่นอนเอาวันนี้จ้า
วันจันทร์ปางห้ามญาตินี้ได้เมื่อ
ท่านคนเก่งครับสวัสดีครับมาทำบุญถึงเตาถ่านตรงนี้
พระญาติพระวงศ์ของท่านนะครับ
โอ้ยพี่ชายรูปหล่อผู้ชายคนเก่ง
ทะเลาะกันนะด้วยเรื่องของการแย่งน้ำนะท่านก็เสด็จไปโปรด
ลูก ลูกสาว มาทำบุญอีก20 บาท
แล้วก็เทศนานะเป็นการห้ามญาติไม่ให้ทะเลาะกัน
ขอให้ลูกสาวนักเรียนมีความสุขความเจริญน้องลูก
นะปางนี้
ครับ
หากมีเรื่องขัดข้องทะเลาะเบาะ
พี่น้อง ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด
แว้งกันเป็นประจำนะปางนี้สามารถอธิษฐานให้สลาย
subscribe
ขอให้หลาน
ไปได้นะครับ
กดไลค์กดแชร์ช่องธานินกาแฟเสด็จด้วยนะครับพี่น้องบรรยากาศลอยกระทง
ปางที่มีความสุขที่สุดก็คือ ปางไสยาส
ครับกล่าวคำว่า
เรียนจบมาจะได้เป็นด็อกเตอร์จะได้มีอนาคตที่ดีแล้วก็จะได้
สวีดัสสวัสดีครับสวัสดีครับ